อ่า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมรู้สึกขี้เกียจเล่นแม่งและเกมนี้ อ่า ใครผ่านเข้ามาดูก็ดูเอาสนุกพอนะครับ อย่ามาทำตาม นี่นะครับ ผมเป็น ไอ ดี ไลฟ์สกิลนะ มีแต้มไลฟ์สกิลก็เท่านี้ ผมจะตีแม่งให้หมดเลย ไปประดับเข็มขัดมาโนด เฮ้ย ติดทำไมเนี่ย กดกดไปเลยครับ กดไปเลยครับ อืม แตก จะไปวนมาอีก ไปวนอีกครับ เงินมีไหม
Do keep in mind that there's a commission for each sale of goods you make here.
ตีไป ไอวงไอวี ตีไป กดไปครับ สองอันนั้นมันติด ผมทำไงดีครับเนี่ย ถอนพีให้หมด นี้พีทิ้งไว้ <coughs> ไปซื้อหินไม้หมดเลย อารมณ์คนจะเลิกเล่น สงสัยแม่งให้ไปต่อว่ะ ทุกคน
Looks like it's been through a lot, hmm? Oh, not you, your weapon.
มา อยากวนอยู่นานแล้ว
The place around here.
กดรัวๆ
Get some useful stones from the Turks.
เอ้ย โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยไง
The goblin's my assistant. Santomancy introduced him to me. Don't expect it. I'm going to go broke this way.
โอ้โห ได้ลุ้นอย่างน้อยเฮีย <laughs> เออ ตกลงผมกำไรหรือเปล่า สามพัน เอ็ม เมื่อกี้ มาโนด สามพัน เอ็ม แล้วเท่าไหร่ สามพันหก สามพันหกคูณสี่ พันหก คูณหกเดหกอันปะ สองหมื่นหนึ่ง โอ้โห หมดแล้วครับ เหลือเท่านี้ หมดแล้ว โอเค ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้